อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ สามสิบเอ็ด เย่ฉงเข้าลานประลอง หลังจากที่เย่เหวยออกไป การต่อสู้ที่ตระกูลเย่ก็เริ่มดุเดือด เจ้าขยะ ให้เจ้ามาวัดดวลความแข็งแกร่งกับข้า ตู้เสียนหงจอมยุทธสีดาราในชุดขาวทั้งตัวที่ยืนอย่างภาคภูมิ ใบหน้าหล่อเหลาเย็นชามีรอยยิ้มสะใจ มองเย่ซวนที่ถูกตัวเองเตะเข้าที่เท้าอย่างดูถูก แล้วถุยน้ำลาย น้ำลายเข้าจังๆบนใบหน้าที่มีรอยแผลของเย่ซวน นี่คือการดูหมิ่นเหยียดหยาม เย่ซวนที่กระดูกหักถึงสามซี่ โกรธมากจนสะเทือนไปถึงหัวใจ ถึงกระอักเลือดออกมา เย่ซวนเป็นแค่จอมยุทธสามดารา ตู้เสียนหงเป็นจอมยุทธสี่ดารา ต่างกันถึงหนึ่งดารา อีกทั้งตู้เสียนหงยังมีวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณธรรมดาหนึ่งบท ดังนั้นเย่ซวนจึงไม่มีกำลังที่จะสู้ได้ ทำได้แค่ให้ตู้เสียนหงสูญเสียกำลังภายในนิดหน่อย แล้วถูกตู้เสียนหงจัดการจนแสนสาหัส เจ้าขี้แพ้ที่ไร้ค่า ตู้เสียนหงมองเย่ซวนที่เข้าขั้นโคม่า ฝ่าเท้าที่เตะเข้าตรงที่หน้าอก ยกสูงขึ้นไปเตะไหล่ของเย่ซวนอย่างโหดเหี้ยม กรอบ เสียงกระดูกแตกทำให้ในหัวไร้ความรู้สึก บนใบหน้าของตู้เสียนหงจึงเผยรอยยิ้มที่ร้ายกาจออกมา กรอบ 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 ตู้เสียนหงมองเย่ซวนอย่างไม่แยแส มุมปากเสยยิ้มอย่างพอใจ ฝ่าเท้าเตะต่อไปที่แขนขวา ขาซ้าย น่องขวาของเย่ซวน กระดูกบาดเจ็บจนแตก เสียงร้องอันเจ็บปวดของเย่ซวนที่อยู่ในลานประลองดังขึ้นฟ้า เข้าหูตระกูลเย่ทุกคน ทำให้ตระกูลเย่ทุกคนมองอย่างใจสลายด้วยสายตาที่ข้างแขน ตระกูลตู้รังแกผู้อื่นได้เหี้ยมนัก คนในตระกูลอื่นๆที่มองต่างตายด้าน นี่ตระกูลตู้จะจัดการตระกูลเย่ให้ถึงตายหรือ หยุดลงมือ เย่ชงตะโกนเสียงดัง บนหน้าผากมีเส้นเลือดผุด ในดวงตาเห็นเป็นเส้นเลือด แค้นตระกูลตู้ แค้นตู้เสียนหงจนอยากจะหักกระดูกเป็นชิ้นๆ ตระกูลตู้โหดเหี้ยมนัก เย่ซวนพ่ายแพ้แล้ว แต่ตู้เสียนหงยังไม่ปล่อยเย่ซวน ยังลงมือโจมตีเย่ซวนจนกระดูกหักแตกไปทั้งตัว เสียนหง แค่นี้ก็พอแล้ว อย่าต้องทำลายมิตรภาพเลย ที่นี่คือตระกูลเย่ ถึงแม้บุตรหลานของตระกูลเย่จะมีแต่พวกที่ไม่เอาไหน แต่ก็ควรจะไว้หน้าตระกูลเย่บ้าง ตู้หยวนหมิง ผู้นำตระกูลตู้กวาดสายตามองคนในตระกูลเย่ด้วยสายตาที่อยากจะฆ่า ที่มุมปากมีรอยยิ้มเยาะเย้ย และพูดอย่างไม่รุนแรง และพูดอย่างไม่รุนแรงแต่ไม่อ่อนข้อให้ นี่เขาไว้หน้าตระกูลเย่หรือ เห็นได้ชัดว่ากำลังโรยเกลือบนปากแผลของตระกูลเย่ คำพูดของตู้หยวนหมิงมันคือการดูถูกเหยียดหยาม ตระกูลตู้เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของเมืองชิงเย่ และตระกูลเย่ล่ะ ถึงแม้จะมีชื่อเสียงอยู่บ้างในยุทธภพ แต่ก็ตกต่ำลงในยุทธภพถือว่าตกต่ำที่สุด บุตรหลานในตระกูลที่เป็นจอมยุทธห้าดาราก็ไม่มีสักคน ในอนาคตไร้ซึ่งคนประสบความสำเร็จเลวร้ายลงเรื่อยๆ วันนี้ยังจะสามารถปกป้องชื่อเสียงในยุทธภพได้หรือเปล่านั้น ยังยากที่จะตอบได้ โจเจียงจวินหัวเราะยังไม่สนใจ ที่ดินทางเหนือของตระกูลเย่ผืนนั้น หากยินดีขายให้ตระกูลตู้ดีกว่า คนฉลาดจะเข้าใจสถานการณ์ ตอนนี้จะทำอะไรได้ หากเป็นข้า ข้าคงจะขายให้ตระกูลตู้ไปแล้ว ได้ผลของการกระทำดีกว่า <laughs> ผู้นำตงเฮ่อยิ้มเยาะ ไม่มีพลัง มีแต่ความดื้อดึง จะทำอะไรได้ ศักดิ์ศรีเงินเหรอ ที่ข้าเห็นก็มีแต่ความโง่เง่า ความพูดคุยที่เสียดสีและดูถูกของโจจิงจวินและต้งเฮ่อ ดังเข้าหูผู้นำของตระกูลเย่ เย่เจิ้งชิง ทำให้เย่เจิ้งชิงโกรธจนหน้าดำหน้าแดง กำหนัดแน่นมากจนเห็นเส้นเลือดที่โผล่ออกมา ไฟแห่งความโกรธเต็มหัวใจ ตระกูลเย่ของข้าถึงจะตกต่ำลง แต่ใช่ว่าคนอื่นจะมาลำปามได้ น้องเย่ บุตรหลานไม่รู้ความ ลงมืออย่างไม่ยั้งคิด เจ้าอย่าได้ถือสา กลับไปข้าจะสั่งสอนพวกเขาให้ดีเอง อย่างนี้คงไม่เกินไปนะ ในเมื่อคู่ต่อสู้ไร้ความสามารถ ก็ควรจะไว้หน้ากันสักนิด ใบหน้าของตู้ยวนหมิงมีรอยยิ้มจอมปลอม มองเย่เจิ้งชิงอย่างจริงใจแต่ใจดำ หัวเราะล่าและพูดออกมา ไม่มีแม้แต่จะสื่อถึงคำขอโทษสักนิด ความสามารถของเย่ซวนยังไม่ดีเท่า เย่เจิ้งชิงพูดอย่างเย็นชา สูดลมหายใจเข้าอย่างแรง และถอนหายใจเบาๆ ข่มจิตอาฆาตนั้นไว้ในส่วนลึกของจิตใจ มองตู้ย่วนหมิงที่มีสีหน้ายโส เย่ไห่ขึ้นไปยังลานประลอง ค่อยๆพาร่างของเย่ซวนลงมา เย่ซวนลมหายใจอ่อนแรง บาดเจ็บร้ายแรงมาก อันตรายจนถึงตายได้ บุรุษผู้แข็งแกร่งอย่างเย่ไห่ มีตาแดงกล่ำน้ำตาเอ่อ รีบเอายาตันให้เย่ซวนกิน ชงเอ๋อเจ้าไปเถอะ กระดูกซี่โครงของเย่ซวนหักสามซี่ กระดูกข้อมือ ข้อเท้าก็แตกหมดแล้ว เจ้ารู้นะว่าจะต้องทำอย่างไร เย่เจิ้งชิงวางฝ่ามือบนไหล่ของเย่ฉง ใช้แรงบีบเบาๆ อืม เย่ฉงพยักหน้า เขารับรู้ถึงความโกรธที่กดดันของท่านปู่ เย่ฉงใช้สายตาที่มีเส้นเลือดผุดมองไปยังตู้เสียนหงอย่างโหดเหี้ยมและอารมณ์เย็นชา สายตาที่มองตู้เสียนหงนั้น เหมือนกับมองคนตาย เย่ซวน พวกมันรังแกเจ้า ข้าจะเอาคืนพวกมันทั้งสิบเท่า มองไปที่เย่ซวนที่คนในตระกูลกำลังพาไปรักษา มือของเย่ฉงกำแน่นขึ้น กัดฟันพูดและระเบิดคำพูดที่แน่วแน่และเย็นชาออกมา ผ้าคลุมของเย่ฉงสะบัด ร่างของเขาลอยขึ้นไปบนลานประลอง กำหมัดแน่นจนเส้นเอ็นปูด โดยเฉพาะความโหดร้าย ทำให้เย่ฉงในตอนนี้เหมือนดั่งสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง ทั่วทั้งร่างมีรังสีแห่งความโหดเหี้ยม ไม่เหมือนกับเย่ฉงคนเดิมที่นิ่งสงบ ตระกูลเย่มีแค่พวกเจ้าไม่กี่คน ข้าเสียนหงแค่คนเดียว ก็สามารถจัดการคนที่ไม่มีอะไรดีอย่างคนในตระกูลเย่ได้สบายๆ ตู้เสียนหงมองด้วยสายตาที่เหนือกว่า จ้องเย่ฉงยังดูถูกและพูดอย่างยโส ตู้เซียนหงรู้ว่า เย่ชงเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาบุตรหลานของตระกูลเย่ เป็นแค่จอมยุทธสี่ดารา ถึงการพัฒนาของเย่ชงจะอยู่ในระดับเดียวกันกับตนคือจอมยุทธสี่ดารา เย่ชงก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขา ถึงการพัฒนาจะอยู่ในระดับเดียวกัน เจ้าก็เอาชนะข้าไม่ได้หรอก ตู้เสียนหงมีวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณสูงสุด มันมีความมั่นใจเกินร้อย ตระกูลที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเยาว์เป็นเพียงแค่จอมยุทธสี่ดารา น่าผิดหวังจริงๆ ข้าจะดูสิว่า ที่หนึ่งในตระกูลเย่จะไร้ค่าถึงระดับไหน <laughs> ตู้เสียนหงหัวเราะหลาย ท่าทางโอหังมาก มือของเขาชี้ไปยังที่เย่ชง คำพูดของตู้เสียนหงเพิ่งจะจบ รอบๆตัวของเย่ชง ก็มีอักขระเซียนทั้งเจ็ดสิบสองบทที่กำลังรวมตัวกัน อักขระเซียนส่องแสงกำลังภายในไหลวน รวมตัวกันอย่างสลัวสลัวกลายเป็นคลื่นที่ใต้เท้าของเย่ชง วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ อย่างก้าวสถาน ตามเสียงของคลื่นน้ำ เท้าของเย่ชงเหมือนมีคลื่นน้ำอยู่ ใช้ความเร็วที่น่าสะพรึงพุ่งไปที่ตู้เสียนหง เย่ชงปล่อยมาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ไม่มีแม้แต่จะออมแรง การพัฒนาของจอมยุทธห้าดาราได้โจมตีทันที ปัง เย่ชงพุ่งมาที่ด้านหน้าของตู้เสียนหง กำปั้นของเขาปกคลุมไปด้วยกำลังภายในสีเงินที่เบาบาง กำลังภายในที่ปกคลุมคล้ายกับว่าเขาใส่นวม นี่คือขอบเขตที่จอมยุทธห้าดาราสามารถทำได้ การพัฒนาถึงจอมยุทธห้าดารา จอมยุทธเจ็ดดารา พลังที่แท้จริงจะยกระดับขึ้นสูง จอมยุทธห้าดารา สามารถใช้กำลังภายในเป็นเกราะ ไม่ว่าความเร็วหรือพลัง ก็เหนือกว่าจอมยุทธสี่ดารามาก จอมยุทธห้าดาราหกดารา โดยปกติจะไม่ใช่คู่มือของจอมยุทธเจ็ดดารา จอมยุทธสี่ดารา ก็ไม่ใช่คู่มือของจอมยุทธห้าดารา จอมยุทธห้าดาราจะใช้กำลังภายในเป็นเกราะได้ จอมยุทธเจ็ดดารา จะใช้กำลังภายในเป็นปีกบินได้ เย่ชงคล้ายกับเสือชีต้า กล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างสั่นไม่หยุด การโจมตีเต็มไปด้วยพลังที่น่าหวั่นเกรง เสียงของกำปั้นที่ทะลุผ่านอากาศ เหมือนเสียงดังของฟ้าผ่า จอมยุทธห้าดารา เป็นไปได้ยังไง ตาของตู้เสียนหงดูตกใจ หมัดเหล็กของเย่ชงก็แข็งแกร่ง ตู้เสียนหงยกสองหมัดขึ้นมาตั้งรับ ปัง หมัดของเย่ชงเหมือนกับค้อนเหล็กที่หนักมาก พุ่งตรงไปโจมตีที่หน้าอกของตู้เสียนหง กรอบกรอบ เสียงกระดูกมือทั้งสองข้างของตู้เสียนหงแตก หน้าอกบุ๋มลงไป กระดูกซี่โครงหักหกซี่ จอมยุทธห้าดาราแข็งแกร่งกว่าจอมยุทธสี่ดารามาก หมัดของเย่ชงเต็มไปด้วยความโกรธ ร่ายวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณสูงสุด ความเร็วดุจแสง ตู้เซียนหงเป็นเพียงแค่จอมยุทธสี่ดารา ไม่ได้แม้แต่จะลงมือ ความแตกต่างระหว่างจอมยุทธสี่ดารากับจอมยุทธห้าดารานั้นสูงเกินไป ถึงจะต่างกันแค่หนึ่งระดับ แต่พลังที่แท้จริงจะต่างกันมหาศาล การประลองกับคนที่ระดับต่างกันนั้น ไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาจะทำได้ อย่างในเมืองชิงเย่ มีน้อยมากที่จะได้ดูการประลองทั้งสองฝ่ายที่ระดับต่างกัน เจ้าทำให้น้องเย่ซวนของข้าต้องบาดเจ็บและอับอาย ข้าจะเอาคืนไม่เท่าตัว เย่ชงมองตู้เสียนหงที่นอนกองอยู่บนพื้นด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น เขาค่อยๆเดินเข้าไป สีหน้าเย็นชาราวกับภูตผีที่น่ากลัว อย่า ปล่อยข้าไปเถอะ ตู้เสียนหงมองเย่ชงที่เดินกดดันเข้ามา ใบหน้าซีดเซียวด้วยความกลัว ไม่เหลือท่าทีโอหังก่อนหน้านี้ ปัง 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 หมัดที่มีสีเงินอ่อนๆ หนักเหมือนภูเขา เต็มไปด้วยความโกรธของเย่ชง พุ่งเข้าไปต่อยที่หน้าของตู้เสียนหง ร่างกาย แขน และต้นขา เขาลงมือได้โหดเหี้ยมมาก เกราะกำลังภายใน จอมยุทธห้าดารา สีหน้าของตู้เสียนหงเปลี่ยนเป็นหน้านิ้วคิ้วขมวด เขาไม่คิดว่าตระกูลเย่จะมีจอมยุทธห้าดารา ในข้อมูลที่ตระกูลตู้ตรวจสอบสามวันก่อน เย่ชงเป็นเพียงแค่จอมยุทธสี่ดารา คนคนนั้นคือที่หนึ่ง เย่ชงแห่งตระกูลเย่เหรอ บุตรหลานตระกูลเย่ไม่เบาทีเดียว ปีนี้เย่ชงเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปี จอมยุทธห้าดาราที่อายุ ยี่สิบสอง ปี ในอนาคตจะต้องเติบโตไปไกลแน่ ผู้คนของแต่ละตระกูลดูคึกคัก ต่างจ้องมองไปที่เย่ชงบนลานประลอง นินทาเบาๆ ตระกูลที่เป็นอริกันกับตระกูลเย่ เริ่มมีสีหน้าที่เคร่งเครียด อายุเพียง ยี่สิบสอง ปี แต่ได้เป็นถึงจอมยุทธห้าดารา ต่อไปในอนาคต ตระกูลเย่ควรมีผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนเพิ่มขึ้นมาอีกคน บนลานประลอง หมัดของเย่ชงโจมตีตู้เสียนหงจนกระดูกแตกไปทั่วร่าง ทำลายร่างกายภายในของเขา ถึงแม้จะไม่ได้ฆ่า แต่ตู้เสียนหงก็กลายเป็นคนที่ไร้ค่าไปแล้ว ถึงเย่ชงจะโกรธมาก แต่คนที่หนักแน่นอย่างเขาไม่ยอมที่จะสูญเสียสติสัมปชัญญะ ตู้เสียนหงบาดเจ็บสาหัส จนกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นัก ในเมื่อตระกูลตู้เป็นผู้เริ่มก่อน ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ตระกูลตู้มากมายที่มองอยู่ก็ไม่ได้พูดอะไร หากตนฆ่าตู้เสียนหงจริง ตระกูลตู้จะใช้เป็นข้อแก้ตัวหาเรื่องตระกูลเย่อีก พลังของตระกูลเย่ด้อยกว่าตระกูลตู้มาก อีกอย่าง ตระกูลตู้มีพันธมิตรมากมายที่แข็งแกร่ง หากเกิดการสู้รบจริงๆ ตระกูลเย่ไม่มีทางที่จะชนะได้เลย เย่ชงรู้ซึ้งถึงจุดนี้ดี ดังนั้นเขาจึงลงมือเต็มที่ เพื่อให้ตระกูลตู้ต้องรับความเจ็บปวดบ้าง ไม่ได้ต้องการชีวิตน้อยๆนี้ ชงเอ๋อแค่นี้ก็พอแล้ว อย่าได้ทำลายไมตรีต่อกัน อย่างไรซะ ตระกูลตู้ก็เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของเมืองชิงเย่ ก็ควรจะไว้หน้ากันบ้าง เสียงที่เย็นชาของเย่เจิ้งชิงดังขึ้น มองไปที่ตู้หยวนหมิง เลียนแบบเสียงของตู้หยวนหมิง แล้วใช้คำพูดที่เหมือนกันของตู้หยวนหมิงพูดเยาะเย้ยตู้หยวนหมิง คนของตระกูลเย่น้อยมากที่จะเดือดดาล พวกเขาไม่เกรงกลัว ถึงจะต้องเผชิญหน้ากับตระกูลตู้ที่แข็งแกร่ง ตระกูลเย่ยังไม่ยอมอ่อนแอให้เห็น ตาต่อตา ฟันต่อฟัน